สวัสดีคุณผู้ชมทาง YouTube Pacharapapon แล้วก็ Facebook Fanpage ละครพื้นบ้าน ดอท คอม นะครับต้อนรับเข้าสู่ช่วง เอฟ ซี ละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆคุณผู้ชมครับผู้หญิงด้านข้างของดินเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครของเรื่องเกราะเพชรเจ็ดสีนะครับชื่อว่าการะเกดเป็นนางเอกเลยนะเป็น นางเอกที่คู่กับเกราะวันอังคารสีชมพูอ่ะแล้วต้องบอกว่าเขา คือเท่าที่ดินดูดินดินเพิ่งดูจบนะเขาเด่นกว่านางเอกหลักที่ที่คู่กับสุริยวงศ์เทวัญด้วยซ้ำไปนะครับด้วยความที่บทบาทของเขาเนี่ยมันมีเยอะมากพอสมควรครับตัวร้ายก็ชอบเหมือนกันจำเขาได้หรือเปล่าถ้าถามถึงความเป็นนักแสดงของเขาเนี่ยเพราะว่าเขามาแสดงในแก้วหน้าม้า สองห้าห้าแปด ด้วยเอามาดูภาพใกล้ขึ้นมาหน่อยพอคุ้นหน้าไหมครับดินเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนๆละครที่ติดตามมาตั้งแต่ตอนนู้นมาจนถึงตอนนี้นะ ดินเชื่อว่าจำได้อะลองทายมาใต้คลิปแต่ถ้าเกิดใครจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็ลองทายชื่อมาดูคุ้นหน้าหรือเปล่าอันนี้ส่วนตัวดินดินยอมรับเลยว่าตอนที่ดูเนี่ย จำไม่ได้ดินจำไม่ได้แต่ว่าเริ่มมีความคุ้นๆจากท่าทาง ท่าทางของการะเกดหมายถึงตัวละครนะครับ รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนใครวะอ่ะดูหน้าใกล้ๆเนี่ยนี่คุ้นหรือยังครับจำได้หรือเปล่าเขาเป็นใครในแก้วหน้าม้าสองห้าห้าแปดคือดินดูแล้วว่า คือดูบ่อยๆแล้วเขาออกมาบ่อยมากเนี่ยหมายถึงว่าตัวละครตัวนี้นะครับดินรู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือนใครสักคนหนึ่ง การพูดคำพูดการโวยวายกิริยาท่าทางใส่สีหน้าแววตาอะไรต่างๆมันเหมือนใครสักคนหนึ่ง ดูไปดูมาอดินก็เลยไปดูชื่อครับแล้วก็ลองค้นหาอ้าว เขาคือคนที่แสดงในแก้วหน้าม้าด้วยเฉลยเลยนะครับ คุณท้าวเรืองไรนี่คนเดียวกันนะครับ นี่คือยี่สิบห้าปีจาก เกราะเพชรเจ็ดสีมาจนถึงปัจจุบันนะครับยี่สิบห้าปีแต่แก้วหน้าม้านี่สองห้าห้าแปดนะเออ จากนางเอกมาสู่คุณท้าวเรืองไรที่หลายคนหมั่นไส้ไม่ชอบเลยคุณท้าวเรืองไรในแก้วหน้าม้าเนี่ยครับที่ เป็นคนที่ขี้ประจบเป็นคนที่ เอาพูดง่ายๆเลยมีคือมีความแบบตอแหล อ่าเป็นคนที่ ขี้ประจบเนอะดินบอกไปแล้วเป็นคนที่เหมือนกับ มักใหญ่ไฟสูงเหมือนกันแล้วก็มีความหวังอยากจะได้แบบมีลาภมียศอ่ะเป็นคนที่เออเจ้ายศ เจ้ายศไหมก็นิดนึงนะเป็นคนที่มีความฝันอยากจะให้หลานสาวของตัวเองเนี่ยได้เป็นมเหสี ของพระปิ่นทองเป็นคนที่คอยกีดกันนางแก้วหน้าม้าเป็นคนที่ตลกเป็นคนที่ หลายๆอย่างมันรวมๆกันอ่ะเจ้ากี้เจ้าการนะครับนี่คือความเป็นคุณท้าวที่ตอนออกอากาศในปีห้าแปดเนี่ยแฮชแท็กแก้วหน้าม้าก็มักจะมีคนพูดถึงคุณท้าวเรืองไรเหมือนกันเป็นตัวละครที่หลายคน หมั่นไส้อะแต่พอวันไหนที่ไม่มีตัวละครคุณท้าวเรืองไกรออกมาเนี่ยนะครับหลายคนก็บ่นคิดถึงเหมือนกันแต่ที่พูดมาทั้งหมดนั่นคือความเป็นตัวละครนะครับผู้ที่แสดงก็คือพี่ปอนนะครับพี่ปอนด์ รุ่งรัตน์ ดวงขวัญหรือว่าชื่อใหม่ก็คือปอนด์ ปัณสฎาดวงศรีภักดีนะครับเป็นชื่อใหม่แต่ว่าน่าจะคุ้นเคยกันก็คือปอนด์ รุ่งรัตน์ ดวงขวัญนะครับเป็นนักแสดงที่โอ้ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นที่ดินดูนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้คือเนี่ยดินอยากรู้จักและคือดินคุ้นและดินก็ยิ่งอยากรู้จักอะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แสดงเก่งเป็นคนที่แบบหน้าไทยๆเลยนะผิวสีน้ำผึ้งคมๆตาโต การแสดงของเขาชัดเจนพูดจาฉะฉาน ผมดาวดกดำดินไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงก้าวมาสู่ นางเอกนะครับเป็นคนที่มีความสามารถเรื่องการร้องเพลงด้วยสำหรับพี่ปอนนะครับปัจจุบันอายุห้าสิบปีนะครับเกิดวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยสิบสามนะเออปัจจุบันห้าสิบปีก็ยังสวยดูภาพปัจจุบันสวย เป็นผู้หญิงแบบดินว่าคือ คือไทยอ่ะ คือไทยแท้เลยในความรู้สึกดินนะครับเออพี่ปอนเป็นคนที่แบบสวย แล้วคือพอดูจากภาพปัจจุบันแล้วต้องขอชื่นชมเลยที่เขาแบบ ดินเชื่อว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ดูแลสุขภาพตัวเองดี นะครับก็คือภาพมันบอกอยู่แล้วด้วยภาพของตัวเองเพราะฉะนั้น คุณผู้ชมนะครับที่อยากจะย้อนไปดูผลงานของพี่ปอนนะครับก็สามารถไปดูได้ที่ YouTube ช่องสามเศียรนะครับกับเรื่องเกราะเพชรเจ็ดสีเป็นเรื่องที่โอ้ค่อนข้างดราม่ากับชีวิตของตัวละครการะเกดนะครับเพราะว่านอกจากถึงแม้ว่าจะได้คู่กับวีระเทพเกราะวันอังคารสีชมพูแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่ากว่าจะได้มาคู่กันผ่านเรื่องราวต่างๆนะครับเพราะว่าตัวร้าย ร้ายหลักเลยนะครับอย่างอัคนินเนี่ยก็ชอบเหมือนกันชอบการะเกดตั้งแต่แรกพบแล้วมันมีความซึ้งมันมันหลายๆอารมณ์นะครับอันนี้อยากให้ไปติดตามดูเองสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเลย สนุกยกยกนิ้วให้เลยคือดินเพิ่งดูจบนะครับแล้วก็ได้คำตอบนี้ก็เลยมานำเสนอแล้วก็ชวนพูดคุยกันคุณผู้ชมอยากพูดถึงผลงานของพี่ปอนนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนแฟนๆของเธอเคยดูนะครับใต้คลิปนี้เลยแต่ว่าถ้ายังไม่เคยดูย้อนกลับไปดูได้หรือปัจจุบันนะครับที่ออกอากาศอยู่ก็คือแก้วหน้าม้ากับบทคุณท้าวเรืองไกรนะครับนี่คือช่วง เอฟ ซี ละครพื้นบ้านละครจักรจักรวงศ์ชวนชวนคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe ที่ช่อง Pacharapapon กดไลค์ที่ Facebook Fanpage ละครพื้นบ้าน ดอท คอม เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะครับดูแลสุขภาพด้วยวันนี้สวัสดีครับ